ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดหลังแคบ โรงเรียนวัดหลังแคบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนางสราลีแก้วพิจิตรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยโรงเรียนวัดหลังแคบจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว สีน้ำเงินหมายถึงความสุขความรอบคอบ สีขาวหมายถึงความดีความศรัทธา ทำให้ตราประจำโรงเรียนมีทั้งสีน้ำเงินขาวและแผ่รัศมีสีเหลือง หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของชื่อเสียงเกียรติยศและสติปัญญา จากการร่วมแรงร่วมใจของคณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดหลังแคบ ทำให้โรงเรียนวัดหลังแคบมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด รางวัลสถานศึกษาสีขาว รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม รางวัลโรงเรียนสุจริต และผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ของโรงเรียนมีผลพัฒนาขึ้นในทุกๆด้าน ในด้านอาคารสถานที่ เรามีห้อง ยูโซเน็ต ไว้ให้บริการคณะครู บุคลากร และนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนสามารถมาค้นหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมได้จากการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้มากยิ่งขึ้น และยังมีการปรับปรุงโรงอาหาร ห้องน้ำ อ่างล้างมือ เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนวัดหลังแคบได้ให้ความสำคัญกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างมาก เรามีโรงเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการเลี้ยงไก่ มีการปลูกไม้ผล พืชผักต่างๆ เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาสนับสนุนอาหารกลางวันของนักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม เราชาวหลังแคบยังคงสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างคนเก่งคนดี ยังประโยชน์แก่ประเทศต่อไป